Smart Soldier มณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง สู้
ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า พวกเงี้ยวในมณฑลพายัพได้กำเริบก่อการกบฏขึ้นที่จังหวัดแพร่แล้วก่อเหตุลุกลามไปจนถึงจังหวัดลำปาง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลตรีเจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรีเป็นแม่ทัพยกกองทัพขึ้นมาปราบปรามโดยตั้งกองบัญชาการที่เมืองแพร่และแบ่งกองกำลังเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งอยู่ในการบังคับบัญชาของพลตรีเจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรีดำเนินการปราบกบฏที่เมืองแพร่ อีกส่วนหนึ่งให้พันตรีหลวงพิทยุทธยันยงนำกำลังไปปราบกบฏเงี้ยวที่นครลำปาง เมื่อปราบกบฏเงี้ยวเรียบร้อยแล้วพลตรีเจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรีได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมนครลำปางและหารือกับเจ้าบุญยวาทวงศ์มานิตดำริที่จะตั้งกองทหารขึ้นที่จังหวัดลำปางเพื่อป้องกันมิให้มีเหตุร้ายแรงเกิดขึ้นอีก ประกอบกับจังหวัดลำปางตั้งอยู่ในชัยภูมิที่เหมาะสมเป็นศูนย์กลางติดต่อกับจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายทางทิศเหนือและจังหวัดแพร่น่านอุตรดิตถ์ทางทิศใต้ หลังจากนั้นจึงได้เข้ากราบบังคมทูลให้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงทราบและในที่สุดได้มีพระบรมราชานุญาตให้จัดตั้งกองทหารขึ้นที่จังหวัดลำปางเป็นครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า โดยมีชื่อเรียกกันทั่วไปว่ากรมทหารณบริเวณวัดป่ารวกอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด เจ้าบุญยวาทวงศ์มานิตเจ้าผู้ครองนครลำปางเห็นว่าที่ตั้งค่ายทหารที่วัดป่ารวกไม่เหมาะสมจึงได้บริจาคที่ดินที่ม่อนสันติสุขเป็นที่ตั้งค่ายทหารแห่งใหม่
จนเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชได้พระราชทานนามค่ายว่าค่ายสุรศักดิ์มนตรีเพื่อเป็นอนุสรณ์แด่จอมพลและมหาอมาตย์เอกเจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรีผู้ซึ่งเป็นแม่ทัพปราบกบฏเงี้ยวในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าในครั้งนั้น หลังจากนั้นกองทัพบกได้แปรสภาพหน่วยตามลำดับตามสถานการณ์ในขณะนั้นโดยจัดตั้งมณฑลทหารบกที่เจ็ดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ได้เปลี่ยนนามหน่วยจากมณฑลทหารบกที่เจ็ดมาเป็นมณฑลทหารบกที่สามสิบสองจนถึงปัจจุบัน